สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูยะเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูยะจะมาเสริมประสบการณ์หน่วยการเรียนรู้มารยาทไทยให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับมารยาทไทยนี้สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ก็ได้แก่การกล่าวคำทักทาย การกล่าวคำขอโทษเด็กๆจะใช้กรณีไหน การกล่าวคำขอบคุณใช้กับเหตุการณ์ใด และการปฏิบัติตนที่ดีต่อผู้ใหญ่เด็กควรทำอย่างไรนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูยะก็จะให้เด็กมารู้จักกับการกล่าวคำทักทายค่ะ เด็กๆจ๋าเด็กๆควรกล่าวคำทักทายในสถานการณ์ แบบไหนคะ เรากล่าวคำทักทายว่าอย่างไร เดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนในวันนี้กัน คุณครูยะให้เด็กหยิบหนังสือตัวเด็กขึ้นมาวางไว้ข้างๆเลยค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปคุณครูยะก็จะให้เด็กทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มนี้กันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ คุณครูยะมีเพลงสวัสดีมาฝากเด็กๆกันจ้า เดี๋ยวเด็กๆร้องได้ร้องตามคุณครูยะด้วยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปร้องเพลงกันเลยค่ะ สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะ เมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไหว้แล้วกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะ เมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไหว้แล้วกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี ไหนลองสวัสดีพร้อมกันดังๆอีกรอบนึงสิคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆจ๋า เมื่อเรามาพบปะเจอกัน เราต้องกล่าวคำว่าอะไรนะคะลูก ผู้ชายกล่าวคำว่า อะไรคะ ผู้หญิงกล่าวคำว่า อ้าวสำหรับผู้ชายนะคะ เมื่อเรามาเจอกันกล่าวคำทักทายว่าสวัสดีครับ ส่วนผู้หญิงเมื่อมาเจอกันกล่าวคำทักทายว่า สวัสดีค่ะนะคะสำหรับคำ กล่าวคำทักทายของไทยใช้คำว่าสวัสดีครับ และสวัสดีค่ะนั่นเองนะคะเด็กๆพูดได้ไหมคะลูก พูดได้นะคะ ไหนลองสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พร้อมกันอีกรอบนึงสิคะ 3 4 สวัสดีครับ ผู้หญิง สวัสดีค่ะ สังเกตไหมคะ ว่าเมื่อกล่าวคำทักทายว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เด็กๆจะต้องทำยังไงคะลูก ยกมือขึ้นไหว้ด้วยใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็น ขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยนะคะเป็นวัฒนธรรมของไทยนั่นเองนะคะเมื่อเรามาเจอกันกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะจะเป็นเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าการกล่าวคำทักทายของประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีเหมือนกันนะคะ ประเทศของเพื่อนบ้านของเราเมื่อมาเจอกันก็จะมีคำทักทายที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูยะก็นำคำทักทายของประเทศเพื่อนบ้านมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะลูก ในประเทศเพื่อนบ้านของเขาก็จะมีวัฒนธรรมเกี่ยวกับการกล่าวคำทักทายเช่นกัน อย่างเช่นประเทศพม่านะคะเมื่อเขามาเจอกันปุ๊บเขาก็จะกล่าวคำทักทายว่ามิงกาลาบา เด็กๆลองพูดนะคะมิงกาลาบาไม่เหมือนของไทยนะคะของไทยใช้คำว่าสวัสดีแต่ของพม่าใช้คำว่ามิงกาลาบานะคะ ประเทศต่อมาเป็นประเทศลาวนะคะประเทศลาวเมื่อมาเจอกันก็จะใช้คำว่าสบายดีสบายดีนะคะ ประเทศกัมพูชาเมื่อประเทศกัมพูชากล่าวคำทักทายกันก็จะกล่าวคำว่าซัวสเด ซัวสเดนะคะ ต่อไปค่ะประเทศบรูไน ประเทศบรูไนกล่าวคำทักทายว่า Selamat datang Selamat datang ประเทศต่อมาจากประเทศอินโดนีเซียทักทายด้วยคำว่า Selamat datang Selamat datang นะคะ ประเทศเพื่อนบ้านต่อมาคือประเทศสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์กล่าวคำทักทายว่าหนีห่าว หนีห่าว ต่อไปค่ะมาดูที่เวียดนามกันบ้างนะคะเวียดนามกล่าวคำทักทายว่าซินจ่าว ซินจ่าว ต่อไปประเทศมาเลเซียค่ะมาเลเซียก็จะใช้คำว่า Selamat datang Selamat datang ฟิลิปปินส์นะคะฟิลิปปินส์ใช้คำว่า Kumusta Kumusta ค่ะสำหรับการกล่าวคำทักทายของประเทศเพื่อนบ้านนะคะคุณครูยาก็ได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ไป พอทราบกันแล้วนะคะแล้วประเทศไทยของเราล่ะคะเด็กๆจ๋ากล่าวคำทักทายว่ายังไงนะคะลูกเมื่อเรามาเจอกันเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงกล่าวคำทักทายว่ายังไงคะขออีกรอบนึงดังๆได้ไหมคะกล่าวคำว่า ผู้ชายกล่าวคำว่าสวัสดีครับผู้หญิงกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะใช่ไหมคะพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้นั่นเองนะคะ ใครอยากเป็นเด็กดีเด็กน่ารักนะคะก็ต้องไหว้ให้สวยงามนะคะเวลาเด็กๆไหว้ก็เอาเท้าชิดกันนะคะแล้วก็พนมมือขึ้นกล่าวคำว่าสวัสดีครับผู้หญิงก็เท้าชิดกันกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเช่นกันนะคะเดี๋ยวคุณครูยะจะให้เด็กไปดู คำว่าสวัสดีกันนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเด็กๆมาบอกคุณครูยะกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูคำว่าสวัสดีกันเลยนะคะว่ามีพยัญชนะ ตัวอะไรบ้างเขียนอย่างไรนะคะเดี๋ยวคุณครูยะก็จะให้เด็กเขียนคำว่าสวัสดีกันด้วยนะคะ คำว่าสวัสดีตัวแรกเลย ตัวอะไรคะลูก สอเสือ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะอ่านพร้อมกันค่ะสอเสือ พยัญชนะตัวนี้คือ วอแหวน ตามด้วย ไม้หันอากาศจะอยู่ข้างบนวอแหวนนะคะ ตัวต่อมา ตัวอะไรคะลูก สอเสือ ตัวนี้คือดอเด็ก ข้างบนเป็น สระอี อีกรอบหนึ่งนะคะคำว่าสวัสดีจะมี สอเสือ วอแหวน ไม้หันอากาศ สอเสือ ดอเด็ก สระอี คำนี้อ่านว่าสวัสดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนคำว่าสวัสดีนะคะเด็กๆจ๋า ตามรอยจุดประได้เลยนะคะ สวัสดีเราเริ่มเขียนจาก สอเสือก่อนนะคะ ม้วนหัวพยัญชนะสอเสือเลยค่ะ ตามรอยจุดประไปให้ตรงนะคะลูกเอาให้ตรงที่สุดสวยงามที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ ใส่หางขึ้นไปด้วยนะคะ ตัวต่อมา เราก็เขียน วอแหวนค่ะ เรียบร้อยค่ะวอแหวน ตามรอยจุดประของ ไม้หันอากาศข้างบนนะคะซึ่งตรงนี้นะคะคุณครูยะไม่มีรอยจุดประของไม้หันอากาศ คุณครูยะก็เลยเขียนขึ้นเองนะคะ ตัวต่อมาเด็กๆก็ เขียน สอเสือตามรอยจุดประไปเลยค่ะ ลากขึ้นข้างบน แล้วก็ใส่หางนะคะ ตามด้วยการเขียนดอเด็ก ของคุณครูยะไม่ตรงนะคะแต่เด็กๆต้องลากให้ตรงที่สุดนะคะถ้าดูแล้วไม่สวยงามเด็กๆก็ลบแล้วเขียนใหม่นะคะ เดี๋ยวคุณครูยะจะเขียนดอเด็กใหม่นะ เขียนดอเด็ก ข้างบนก็จะเป็น สระอี สระอีมี1ขีดแบบนี้นะคะเรียบร้อยค่ะสำหรับการเขียนคำว่าสวัสดี เด็กๆอ่านพร้อมกันนะคะสวัสดี สวัสดี เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการกล่าวคำทักทายการกล่าวคำว่าสวัสดี ได้เรียนรู้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆจ๋าเลือกใช้การกล่าวคำทักทายได้เหมาะสมกับสถานการณ์เราใช้คำว่าสวัสดีเมื่อใดคะลูก เมื่อเรามาเจอกันใช่ไหมคะเมื่อเรามาเจอกันเราต้องทักทายกันด้วยคำว่าสวัสดีครับผู้หญิงกล่าวว่าสวัสดีค่ะ ผู้ชายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับนั่นเองนะคะ เด็กๆต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสมกันด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะอยู่ในหนังสือตัวเด็กค่ะเด็กๆหยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดงานไปที่หน้าที่ 29 ค่ะมี 2 กับ 9 นะคะ หน้าที่ 29 มี 2 กับ 9 เรากล่าวคำทักทายผู้อื่นอย่างไร เรากล่าวคำทักทายผู้อื่นอย่างไร อ้าว กล่าวว่ายังไงคะลูก เก่งมากเลยค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะคะ มาดูคำสั่งในงานกันนะคะ ลากเส้นพาเด็กไปหาเพื่อนที่กล่าวคำทักทายที่สัมพันธ์กัน และเขียนตามรอยจุดประ ลากเส้นพาเด็กไปหาเพื่อนที่กล่าวคำทักทายที่สัมพันธ์กัน และเขียนคำตามรอยประ เรามาดูกันนะคะ ภาพแรกที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ เด็กผู้ชาย ยกมือไหว้ พร้อมกับกล่าวคำว่า ทักทายว่ายังไงคะลูกผู้ชาย สวัสดีครับ เด็กผู้ชายกล่าวคำทักทายว่าสวัสดีครับเด็กๆก็ลากเส้นไปเลยนะคะจะลากเส้นมาหาเด็กผู้หญิง ที่พนมมือแล้วกล่าวคำว่า ขอโทษค่ะ ถูกไหมคะลูก หรือจะลากเส้นเด็กผู้ชายที่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ลากไปหาเด็กผู้หญิงที่ พนมมือไหว้ แล้วพูดคำว่าสวัสดีค่ะ เด็กๆลองดูนะคะ ภาพ ที่ สัมพันธ์กับคำว่าสวัสดีครับ ที่เป็นคำทักทายที่สัมพันธ์กับคำว่าสวัสดีครับ จะพูดว่าสวัสดีค่ะ หรือจะพูดว่าขอโทษค่ะ เด็กๆลากจากจุดนี้นะคะ ลากเพียงแค่1เส้นเท่านั้นนะคะ จะไปหาคำว่าสวัสดีค่ะ หรือขอโทษค่ะ ลองดูซิว่าเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้ว สามารถทำแบบฝึกหัดในหน้านี้ได้หรือเปล่านะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดชิ้นที่2ในวันนี้นะคะ คุณครูยะจะให้เด็กมาดูวิธีการเขียนพยัญชนะตัวนี้ ชื่อว่าตัวอะไรคะลูก ดังๆเลยจ้ะ ชื่อว่าดอเด็ก เรามาดูนะคะวิธีการเขียนพยัญชนะดอเด็ก เด็กๆม้วนหัวกลมเลยค่ะ ลากเส้นลงไปข้างล่าง ขีดตวัดโค้งไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ลากเส้นตรงลงไปข้างล่าง เรียบร้อยค่ะสำหรับพยัญชนะดอเด็กค่ะ น่าจะเขียนกันได้ไหมคะลูก เด็กๆเก่ง เด็กตั้งใจเด็กๆทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดชิ้นที่2ในวันนี้กันนะคะลูก สำหรับแบบฝึกหัดชิ้นที่2ในวันนี้จะอยู่ในหนังสือคัดไทย เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยจ้ะ แล้วก็เปิดงานไปที่หน้าที่ 20 เจอไหมคะลูก หน้าที่ 20 มีเลข 2 กับเลข 0 นะคะ ให้เด็ก ลากเส้นตามรอยจุดประและระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ พยัญชนะที่คุณครูยะให้เขียน เป็นตัวอะไรคะลูก ชื่อว่าดอเด็กนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้คุณครูยะก็ได้สอนวิธีการเขียนดอเด็กให้กับเด็กๆไปแล้วนะคะ เด็กๆลองทำเองนะคะว่าเด็กๆสามารถเขียนได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านคำที่อยู่ใต้ภาพของเด็กตรงนี้นะคะ คำที่อยู่ใต้ภาพตรงนี้ อ่านว่าเด็ก เด็ก อยู่คู่กับรูปภาพเด็กนะคะ ส่วนคำที่อยู่ใต้ภาพดาว อ่านว่า ดาว ดาวนะคะ ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยให้สวยงามด้วยนะคะลูก สำหรับวันนี้คุณครูยาก็ฝากในเรื่องของการกล่าวคำทักทายให้กับเด็กๆนะคะ เลือกใช้การกล่าวคำทักทายให้เหมาะสม กับสถานการณ์นะคะ เมื่อเรามาเจอกัน กล่าวคำว่า ผู้ชายกล่าวคำว่ายังไง ทบทวนสิคะ สวัสดีครับ ผู้หญิงกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้สวยๆด้วยนะคะ คุณครูยะฝากไว้นะคะ พูดจาให้ไพเราะ ไหว้ให้สวยงาม เป็นเด็กดีเด็กน่ารัก อ่อนน้อมถ่อมตน เด็กๆทำกันได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้ปฏิบัติได้ เด็กๆทุกคนก็จะกลายเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ คุณครูยะฝากไว้นะคะ ให้เด็กเป็นเด็กดีทุกคน เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณแม่นะคะ ผู้ปกครองทุกๆท่าน เวลาที่ท่านพูดอะไร เด็กๆก็ต้องเชื่อฟังในคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ และผู้ปกครองทุกๆท่านเช่นกันค่ะ อย่าดื้อนะคะลูก สำหรับวันนี้คุณครูยะลาไปก่อน สวัสดีจ้ะ